พี่ไอ้กดเลยดิ
ไอ้เกลอ
ครับ
มองทางนี้เด็กเกลอนี่เขาอ่า
พี่ยอง
ไอ้เกลอ
ฮะ
คิดถึง
คิดถึงคิดถึง
เฮ้ยนานๆแต่นี้มาเจอกันอย่างนี้นะไอ้เกลอเนี่ยเอ่อมึงเป็นคนทำให้กูเป็นคนเลิกสูบบุหรี่
เหรอ
มึงพูดมึงเล่า
เออ
ทำไมทำไมทำไม
เพราะว่า เพราะว่าเขาเป็นคนทำให้เลิกสูบบุหรี่เพราะเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนเราไปไหนเราไปรถคันเดียวกัน
เขามีอิทธิพลอะไรกับพี่ขนาดนั้นพี่เอกเขามีอิทธิพลอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่
ชอบเลย
ไม่ก็พี่เอกเขาเขาสูบบุหรี่วันละสามซอง
า มันด่า
อืม
อืม
แล้วก็
แล้วพี่ยงสูบป่ะ
เผอิญพี่ออกพี่ออกรถใหม่ด้วย
ไม่สูบ
บีเอ็มอ่ะ
เออเออ มันเหม็นว่างั้น
แล้วเราออกรถใหม่แล้วมันขับให้
เพื่อนเพื่อนมาขับให้แล้วเหม็นว่างั้น
ขับไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วย
คือแต่ก่อนมันต้องไปด้วยกันไงเบนพี่ยงกับพี่เอกนอนห้องเดียวกันไง
เออเออเออ เออ
อ่าแล้วก็
แล้วเราแล้วเราก็บอกว่า มึงหยุดได้ไหมกูหยุดไม่ได้ แล้วก็เลยบอกว่า ทำไมกูไม่ดังทั่วประเทศสักทีกูดัง เอ่อในนี้สักทีเหมือนมึงสักทีบอกว่า มึงยังเอาชนะใจมึงไม่ได้แล้วมึงจะเอาชนะใจคนทั้งประเทศได้ไงวะ
โอ้โหคม
แล้วแม่งหยุดบุหรี่วันนั้นเลยหยุดเลยอ่ะ
คม
แล้วก็ไปจันทบุรี
ครับ
จำได้ไหม
จำได้
อ่า กูอยากกินทุเรียน
อ่า
จะบิวตี้
เราอะนอนโรงแรมเทวลอด
เอารูปแป้งไปส่งให้หน่อย
เทวหลอดนอนด้วยกันนั่นแหละ
นอนด้วยกันมันเป็นชั้นสอง โรงแรมเทวลอดแต่เขาห้ามเอาทุเรียน
เอามาหนึ่งเดือน
อืม
เข้าไปในห้อง กูมีวิธีการทำไง
โยนข้างนอก
กูก็ให้มึงเข้าไปข้างในห้อง
อ่า
แล้วกูก็ให้มึง
ฉันจำได้
เตรียมเอาผ้า
เอาเข้าเอาเข้าหน้าต่างฉันจำได้
ตรงหน้าต่างอ่ะ แล้วกูก็โยนทุเรียนไปให้มึงรับตรงหน้าต่าง
โยนหน้าต่างแล้วเอาผ้าเช็ดตัวรับ
ก็ไปอยู่กับเขาเหรอโอ้
เอาผ้าเช็ดตัวรับ
ใช่ก็อยู่ห้องอยู่ใกล้ๆกันแหละ เอาผ้าเช็ด
ถ้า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 จะมองในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่เขาห้ามแล้วเราฝืนเนี่ยมันมัน
อันนั้นไม่ถูกหรอก
มันมันก็ไม่ถูกตั้งแต่ตอนนั้น
ก็มันก็ไม่ถูกหรอก
นั้นเราเป็นเด็ก
เราเป็นเด็กเออ
กรรมของกูอีกนั่นแหละกูจะต้องลงมารอรับไอ้เปลือกทุเรียนข้างล่างมันก็โยนลงมาอีกไปทิ้ง
แล้วเราไปกินข้าวต้มกันที่ระยอง
พวกเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ
เออ
อ่าระยองจำได้ไหมมันมีสามแยกร้านร้านร้านขายข้าวต้มทุกคืน
จำได้ อ่า
และไอยองชอบที่สุดคือเอาเอาผักกระเฉด
ผักกระเฉดผักบุ้งแช่
แล้วก็โรยด้วยน้ำแข็ง
นี่สูตรเขานี่สูตร
อ่าสูตรเขาเลยกินอะไรก็แล้วแต่ต้องมีผักกระเฉดแล้วโรยด้วยน้ำแข็งเพราะว่ามันจะ กรอบ
บอกว่ามันไม่กินเพราะว่าบ้านมันอ่ะควายกิน
ก็ ควายกิน
เออ
นี่ผมเอาจริงๆเลยคือ
เออ
ดำมากผมมึงอะ
ใช่กูดำยันหนังหัวเพื่อน
ดำมากเลย
สุขภาพดีเนาะ
สุขภาพดีนี่ถ้าไม่ยอมยัดแม่เหมือนทูนแมวแล้วแหละตอนนี้
คุณแปลว่าอะไร
อุ้ย
เอาแมวเทินไว้บนหัวแมวขาว
มึงก็ดำเหมือนกันนะเพื่อน
ดำ
ดำมากเลยนะ
อืม
หนังหัวก็ดำด้วย
กูไม่เคยยอม
เหรอ
กูแค่โกรธ แล้วสมัยก่อนนะ ความเจ้าชู้
อ๋อเอาเลยเอาเลย
ฮะให้พูดกันไหม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เลยเจ้าชู้กว่ากันระหว่างพี่ยงกับพี่เอก
อายเขา
เต็ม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 
กูไม่มีนะเกินนะกูไม่เจ้าชู้นะ
เหรอ
เออมึงไม่เจ้าชู้หรอก
เฮ้ยพี่ยงมาสิ พี่ยงกัดพี่เอกเลยดิ
กูไม่เจ้าชู้เจ้าชู้ไหม
ไม่ไม่เจ้าชู้เอกไม่เจ้าชู้แต่ลูกแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองแต่มันไม่เคยรับผิดชอบอ่ะ ขนาดมันบอกมันนอนกับใครกูนอนคนเดียว
เออเออเออ
กูเข้าไปได้ไหม เข้าได้ กูไปนอนทับเด็กผู้หญิงเลย
แล้วกูก็เอากูให้ผู้หญิงกูให้ผู้หญิงซ่อนไว้แล้วกูเอาผ้าคลุมไว้เป็นเหมือนหมอนข้างไอ้ยงมันแกล้งมันก็โดดทับเลยโอ้ยอีโน่ร้องขึ้นมาเลย
ร้องชิบหายเลย สัตว์
รู้จักมันครั้งแรกที่ปลาติโน่ไอเนี่ย
อ่ะ
ตอนนั้นยังไม่รู้จักหนูนะ
กูมากูมากับพี่พมร
อ๋อ
อ่าเขาพี่พมรอ่ะนักจัดรายการวิทยุเข้ามามาติดนักร้องที่ปลาติโน่อ่ะแล้วก็นั่งข้างนอกแล้วกูเป็นคนไปชวนมันเข้ามานั่งข้างในนะ
เออแต่กูก็
มึงจำได้ป่ะ
กล้ามั่งไม่กล้า
ตอนนั้นพี่พมรอ่ะชอบบ้าไอตะวัน
เออ
หยุดบ้าไอตะวัน ไอตะวันสัญญาไอ้นี่ก็เป็นนัก control นะแต่เสียงแม่งโคตรมีเสน่ห์
อืม
คือฟังปั้งเนี่ยพี่มอนทำไมไม่เอาเด็กคนนี้ปั้น ฉันนั่งลางควายสุดแสนสบายเมื่อยามลมพัดมา เสียงมันเป็นระฆังจริงๆเลยอ่ะแต่ฟังหลายๆเพลงแล้วรำคาญ
เออ
เพราะเสียงเดียวนั่นแหละ
เสียงแหบ แหกปากนะ
เขาแต่งเพลงเขาแต่งเพลงให้ลุงนะ
อืม
อ่าหยุดร้องไม่ใช่หยุดร้องไห้ดีวะ
เนียงนอสโรนา
เนียงนอสรอกหน้าทำไมหน้าตาคล้ายคนข้างบ้าน ประบองอ่อยบ้านนงครานบ้านอยู่ที่ไหน
อืม
สวยๆอย่างนี้พี่หรือจะไม่สนใจแต่ว่าถามไว้ ทำไมคล้ายคนเคยเห็น เนียงโนสรอกแองหรือว่าแก้มแดงน้องคนบ้านอื่น
เออกูจำเนื้อได้
ทุกคำทุกคืนควันยืนพี่เห็นไว้เห็น อะไรนะจะมองทางไหนใกล้ใกล้ก็เหมือนเนื้อเย็น
จำเนื้อไม่ได้กูจำไม่ได้
อืม โนคาบเตียหรือนาสรอกแสงบองเองจังแดงจังแดงเนียงเนาสรอกนะ ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็
อืม
จงเช็ดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มมึงแต่งให้กู
อ่า อืม
ขึ้นไง
จะร้องไห้ทำไม
จะร้องไห้ไปทำไม กันเล่า
ในเมื่อแฟนเก่า
แฟนเก่า ของเจ้าเขาไม่ปราณี จง หยุดร้องไห้เลยคนดี ผู้ชายทั้งโลกก็มี ที่ดีกว่าเขามากมายเพราะไม่ใช่งานเพลง
ที่ดี
เมโลดี้เพราะมาก
อืม
จงเช็ดน้ำตาที่ไหล อาบแก้ม
อืม
ยิ้มเถิดดังบัวแรกแย้มรับแสงอาทิตย์ ส่องชาย
อืม
อะไรนะ
จงอย่าร้องไห้เลยสามวัน
จงอย่าร้องไห้เลยสามวัย
ที่คนใกล้ชิด
ที่คนใกล้ชิด
ห่วงใย
ห่วงใย น้ำตาประมาณนี้ป่ะ
อืม ใช่
หยุดร้องไห้ไป
เพราะเพลงนี้เพราะ
ใครกันแล้ว
แต่งเพราะ
ในเมื่อแฟน
นะ
เอามาตั้งนานเลยยังไม่ตรวจ เอ็น เค กูร้องเพลงกับมึงตั้งนานแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้ยง
กูรีบกูรีบ
ฮะ เอ้า